นี่คือ เอ เอ็ม ใช่ไหมมันจะมาจับสารพิษหรือสารที่ตกค้างในร่างกายเรา อายุขัยของแมวจริงๆแล้วอ่ะมันอายุประมาณเฉลี่ย สิบหก แต่ตอนนี้สามารถมีอายุได้ประมาณ สามสิบ
ท่านกำลังเปิดตู้เย็นที่มีความเย็นติดลบเจ็ดสิบเก้าองศา
ตัวนี้มันมีหน้าที่ไปจับเซลล์แปลกปลอมหรืออะไรแปลกๆเนี่ยจับกินเลย มีข่าวใหม่ออกมา ยาแมวรักษาคน
จริงเหรอคะอาจารย์แมวกับคนไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
จะรักษาได้ผลดีจริงเหรอคะ
คุณรู้บอกว่าแมวเนี่ยธรรมดามีอายุ สิบหก ปีเฉลี่ยนะสามารถมีอายุได้ สามสิบ ปี
โอ้โห
สิบหกเป็น สามสิบ เท่ากับคนเนี่ยมีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบหก เลยนะ
โอ้โห
ยาแมวรักษาคนแล้วไอ้ยาตัวนี้มันคืออะไรอ่ะรู้จัก เอ ไอ เอ็ม ไหม
ไม่รู้จักค่ะแล้ว เอ เอ็ม คืออะไรอะคะ
ตั้งใจฟังให้ดี ตัวนี้แหละคนหลายคนยังไม่รู้นี่คือการประกาศใหม่เลยนะเป็นการประกาศจากนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะอ่ะก่อนอื่นนี่คือภาพนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่ามิยาซากิโทรุ
มิยาสกิโทรุ
อ่าเจ๋งมากเพราะอะไรครับเพราะว่านี่คือยาที่ชื่อว่า เอ ไอ เอ็ม
ท่านกำลังเปิดตู้เย็นที่มีความเย็นติดลบเจ็ดสิบเก้าองศาข้างในนี้มีตัวยาที่ชื่อว่า เอ ไอ เอ็ม
ตะกี้เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นภาพของดรมิยาสกิอ่ะเปิดตู้ติดลบเจ็ดสิบเก้าองศาเพื่อหยิบ เอ ไอ เอ็ม ออกมาไหม
เจ๋งค่ะ
ใช้เวลาวิจัย ยี่สิบ ปี
โอ้โหยี่สิบปีแล้วยังไงอะคะอาจารย์แล้วมันดียังไงอะคะ
โอ้ อืม มันดีมากๆมันช่วยชีวิตคนเลยนะมันทำให้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยเดี๋ยวตั้งใจฟังให้ดีถ้าคุณตั้งใจคุณจะรู้ว่าเป็นยังไง
พูดเร็วๆนะคะอาจารย์หนูรออยู่ค่ะ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วคุณอยากรู้เรื่องแมวทำไมมันอายุยืนขึ้นและทำไมมาใช้คนได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มาดูก่อนว่าอายุขัยของแมวจริงๆแล้วอ่ะมันอายุประมาณเฉลี่ย สิบหก แต่ตอนนี้สามารถมีอายุได้ประมาณ สามสิบ แล้วแมวส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากอะไรไหม
จากอะไรคะ
เป็นโรคไตเป็นโรคของแมวโดยเฉพาะเลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแมวนะทำไมเป็นโรคไตก็คือไตเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรรู้ป่ะ
มีหน้าที่อะไรคะไต
ไตมีหน้าที่ขับถ่ายของเสียหรือล้างของเสียออกแต่ถ้าไตมันอ่อนแอก็ขับสารพิษออกไม่ได้ก็ทำให้สารพิษกระจายไปทั่วร่างกายของแมวแล้วทำให้ป่วยและเสียชีวิตในที่สุดนั่นคือเป็นโรคของแมวโดยเฉพาะเลยแต่ดรมิยาสกิค้นพบ
อืม
เอ ไอ เอ็ม ตอนแรกเอามาใช้กับหนูด้วยซ้ำไปนี่ไงเห็นไหมนี่คือชีวิตของแมวชีวิตของแมวก็คือส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากการเป็นโรคไตใครที่เลี้ยงแมวคนที่รักแมวจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตแมวอย่างมากเลยถ้าคุณรู้ติดตามดูให้ดีปรากฏว่านี่คือ
อืม
เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม มีหน้าที่อะไรเดี๋ยวก็บอกนะมันทำงานยังไงรู้ป่ะ
ทำงานยังไงคะ
เอ ไอ เอ็ม มันมีหน้าที่นี่คือ เอ ไอ เอ็ม ใช่ไหมมันจะมาจับสารพิษหรือสารที่ตกค้างในร่างกายเราจับมันเลยนะ
อืม
แล้วไม่พอจับไปแล้วมันจะไปเตือน macrophage macrophage นี่คืออะไรไหมมันคือหนึ่งในเม็ดเลือดขาวมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งตัวนี้มันมีหน้าที่ไปจับเซลล์แปลกปลอมหรืออะไรแปลกๆเนี่ยจับกินเลย
อืม
ไอ้ตัวนี้มันคือจับกินของพิษที่มีอยู่แต่ว่ามันจับกินไม่ได้ไม่สามารถจับได้เกิดอะไรขึ้น
มันก็ทำให้สารพิษทั่วร่างกายเหรอคะ
อยู่ในทั่วร่างกายไม่สามารถขับออกมาได้แต่ เอ ไอ เอ็ม ตัวนี้มันมีหน้าที่อะไร เอ ไอ เอ็ม ตัวนี้มันมีหน้าที่จับสารพิษตัวนี้แล้วแสดงออกแสดงออกไม่พอคือเตือนเลยเฮ้ย macrophage มานี่เร็วเม็ดเลือดขาวมานี่เร็วมาช่วยกินหน่อยช่วยเตือนไง
อ๋อ
คือช่วยแบบว่าจับจับไว้เหมือนกับไอ้เนี่ยคือตำรวจจับผู้ร้ายอ่ะประมาณว่าจับจับไว้นะล็อกกุญแจมือไว้ล็อกคอไว้นะตำรวจมาเร็วตำรวจมาเร็วตำรวจมาเร็วอย่างเงี้ย
อ่า
ล็อกคอไว้ตำรวจมาเร็วเร็วเร็วผู้ร้ายอยู่ในเมืองเต็มเลยแต่นี่มันเป็นไงเป็นพลเมืองดี
อืม
ที่จับล็อกคอไว้แล้วก็บอกว่าไงตำรวจมาเร็วตำรวจมาเร็วตำรวจมาเร็วตำรวจก็มาจับแล้วกินเข้าตารางแต่นี่คือจับกินมันคือในร่างกายเรา
อืม
ในร่างกายเรามันมีอย่างนี้อยู่แล้วไงมี macrophage อยู่แล้วแต่มันเตือนไม่ได้นี่คือสิ่งสำคัญ
แล้วมันจริงขนาดไหนล่ะคะอาจารย์
เออดีมากคุณสงสัยอะดีมากไอ้เรื่องจริงไม่จริงเนี่ยมาดูนี่คือผลทดลองของด็อกเตอร์นะนี่คือค่าของ เอ ไอ เอ็ม ค่าของ เอ ไอ เอ็ม ตัวเนี้ยแมวที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เอ็ม ดูดิสารพิษมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในร่างกายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในร่างกายแต่นี่คือค่าของ เอ ไอ เอ็ม ที่แมวได้ใช้ เอ ไอ เอ็ม สารพิษมันน้อยลงเห็นป่ะส่วนใหญ่น้อยลงน้อยลงเนี่ยบางตัวก็คงที่แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้ เอ ไอ เอ็ม ดูดิสารพิษมันเพิ่มขึ้นตลอดอ่ะก็ทำให้แมวเนี่ยอยู่ต่อได้ยากมากเลยนี่คือโรคประจำตัวของแมวส่วนใหญ่เลยนะ
อืม อ
นี่คือืการเปลี่ยนชีวิตแมวเปลี่ยนวงการชีวิตของแมวเลยนะ
ม เจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์แล้วเอามาใช้กับคนต่อใช่ไหมคะ
ขอเล่าต่อนะเรื่องของเรื่องคือดรเมียซากิเนี่ยเขาใช้กับการทดลองกับหนูอยู่ในตอนแรกเลยแต่สัตวแพทย์ท่านเนี้ยชื่อชื่อว่าคุณโคบาชิเนี่ยบอกว่ามาใช้กับแมวได้ไหมเพราะยังไงแมวบั้นปลายชีวิตก็เป็นโรคไตอยู่เรื่อยๆโรคไตอยู่เรื่อยๆแล้วมาใช้กับแมวดูดีกว่าไหมก็เลยร่วมมือกันแล้วก็ไปได้ดีแต่ตอนแรกมีอุปสรรคอย่างมากเลยเมื่อประมาณสามปีก่อนเป็นช่วงของอะไรช่วงของโคจุดๆๆคุณก็รู้อยู่แล้วนะที่มีไวรัสมาแพร่กระจายแล้วท่านศาสตราจารย์คนนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยโตเกียวซึ่งเป็นมหาลัยที่โด่งดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแล้วบริษัทหลากหลายที่มีทุนเนี่ยเขาโทรมาไม่มีทุนแล้วขอเลิกทุนได้ไหม โอ้ยในช่วงนั้นเกือบสำเร็จแล้วยังไม่สำเร็จในช่วงนั้นเนี่ยโอ้ย อุตส่าห์เกือบสำเร็จแล้วใช้กับแมวใช้อะไรเรียบร้อยทุนร่อยหรอทุนไม่มีขอเลิกโปรเจกต์นี้ได้ไหม
อืม
เกือบจะไม่มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น
น่าเสียดายค่ะถ้าไม่มี
เออเกิดอะไรขึ้นมาก็โหซวยเลยแล้วปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนมาถ่ายทำแบบพวกเราที่ทำแบบเนี้ยที่โชว์ให้เพื่อนๆเห็นในตอนเนี้ยนี่เป็นภาพจริงๆในช่วงนั้นเลยนี่คือภาพของการออกวิดีโอในวันนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเลยอ่ะแล้ววันรุ่งขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะอาจารย์ก็เดินมาที่มหาลัยในห้องวิจัยสตาฟก็บอกอาจารย์อาจารย์อาจารย์เรื่องใหญ่โตแล้วมีเรื่องใหญ่โตแล้วเรื่องอะไรป่ะ
เรื่องอะไรคะ
คนที่รักแมวเขาอยากจะช่วยสนับสนุนด็อกเตอร์คนนี้
อืม
ปรากฏว่านี่ดูภาพของการดูคอม มีคนมาบริจาคกันเยอะมากนี่คือภาพของการบริจาค
อื
ขอบริจาคได้ไหมคนละห้าร้อยคนละสามร้อยคนละห้าร้อยสามร้อยคนที่รักแมวอยากให้ประสบความสำเร็จภายในสามเดือนนี่คืออะไรคือภาพของวันนั้นเลยนะซังโอกุเอ็นซังโอกุเอ็นคือสามร้อยล้าน
ม โอ้โห
ก็คือหนึ่งร้อยล้านบาทอ่ะก็เลยโอ้โหดีใจเลยเหมือนอะไรอ่ะเหมือนทำดีแล้วได้ดีอ่ะ
อืม
คือทำดีแล้วได้ดีคือพระเจ้ามองเห็นคือมีคนสนับสนุนแล้วอ่ะก็เลยทำได้ต่อจนประสบความสำเร็จในวันนั้นนี่คือภาพของคุณเมียสกิและนี่คือภาพของคุณโคบาชิเนี่ยร่วมมือกันประสบความสำเร็จอย่างมากเลยเป็นเรื่องที่น่าประติยินดีมากเลยเย้
อืม เย้
ก็ปรากฏว่าเป็นโปรเจกต์ที่สตาร์ทใหม่ขึ้นมาและโปรเจกต์ที่สตาร์ทใหม่ขึ้นมาเนี้ยมาใช้กับแมวแล้วไปได้ดีปรากฏว่าโรคไตที่เกิดในช่วงบั้นปลายชีวิตของแมวจะลดน้อยลงทำให้แมวอายุยืนขึ้นเจ๋ง
อืมเจ๋งมากเลยค่ะ
แล้วก็คิดต่อว่าเอามาใช้คนได้ไหมเพราะการที่เราป่วยก็คือการที่มีสาร ตกค้างที่เรากินอยู่ในเนี้ยไตเรามันอ่อนแอลงมันล้างไม่ได้ทำให้พิษกระจายทั่วร่างกายเรา ถ้ามี เอ ไอ เอ็ม ตัวนี้เมื่อไหร่ก็จะช่วยชีวิตทั้งสัตว์และคน และตัวนี้มันคือสารตกค้างมันมีอยู่ตรงไหนบ้างอะ
ไม่รู้ค่ะอาจารย์
สารตกค้างก็มีทั้งสมอง มีทั้งแขน มีทั่วร่างกายสารตกค้าง แต่ถ้ามี เอ ไอ เอ็ม ก็จะช่วยชีวิตคนได้อย่างมากเลยปัจจุบันนี้เอามาทดลองกันอยู่ อยู่ในช่วงไม่กี่ปี ไม่อีกไม่นานนี่แหละบอกไว้ก่อน อีกไม่นานนี้จะช่วยชีวิตคน แน่นอนเอามาใช้กับไตคน เพราะค่าของไตคนนะคุณกินอะไรอยู่ ของเค็ม ของแปรรูปพวกของพิษพวกนี้ไตคุณอ่อนแอ ผมเคยบอกแล้วไงว่าเราแข็งแรงอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไร แต่ค่าของไตมันขึ้นเมื่อไหร่นั่นคือมันช้าไปแล้วนะ เพราะนั้นคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีไตที่อ่อนแออยู่ แล้วตอนนี้ในช่วงที่คุณเมียสกิกำลังทดลองอยู่ แล้วคุณป่วยไม่สบายเป็นยังไงอาจต้องใช้เวลาเพราะประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ต้องมั่นใจจริงๆ ถึงออกมาเป็นยาหรือเอามาใช้กับคนได้ แต่ใช้กับสัตว์ไปก่อน แล้วมาใช้กับคนอีกทีต้องใช้เวลาอีกหน่อยก่อนจะจดได้ต้องมีการทดลองเป็นหมื่นๆเคสหลายปีอยู่หน่อย
ข้อมูลพวกนี้น่าเชื่อถือขนาดไหนคะ
เอางี้ถ้าคุณไม่เชื่อคุณ search อินเทอร์เน็ตเลยมันเปิดเผยกันอยู่แล้วทั่วประเทศญี่ปุ่นออกข่าวกันข่าวพวกนี้ผมเอามาให้เห็นชัดเจนอยู่แล้ว search เลยภาษาญี่ปุ่นชื่ออาจารย์มีอยู่ครบอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องราวนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆในตรงนี้เลยว่านะฮะบอกเพื่อนๆในตรงนี้ว่าคุณแชร์ให้กับวงการของเพื่อนๆในประเทศไทยคนที่รักแมวก็มีเยอะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเราแล้วมีข้อมูลใหม่ๆมาเนี่ยหมอที่ประเทศไทยหรือกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยอาจจะมาช่วยกันร่วมมือกันแล้วมาใช้กับแมวในบ้านเราหรือมาใช้กับคนเยอะแยะมากมายแชร์ไว้ก่อนแล้วถึงเวลาเนี่ยจะได้มีโอกาสอะไรเยอะแยะมากมายเลยดีไหม
ขอให้สำเร็จไวๆนะคะอาจารย์
ใช่เออขอให้สำเร็จไวเหมือนกันไปได้ดีอยู่แล้วแต่ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
แล้วอย่างนี้ต้องรออีกนานเลยเหรอคะอาจารย์ถึงจะได้
ก็ ไม่สามารถรู้ได้เนาะก็แชร์ให้ได้เยอะนะครับแล้วก็เราอาจจะมีทุนหรือมีอะไรร่วมกันหรือมีการติดต่อกันนะการแชร์ก็คือเป็นประโยชน์ต่อพวกเราด้วยนะจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนเลยก็อีกเรื่องนึงถ้าเพื่อนๆสนใจมีข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอเนี่ยนะให้ add มาที่ไลน์ตรงนี้นะครับแล้วเวลามีข้อมูลดีๆเจ๋งๆเนี่ยมันจะยิงตรงไปหาเพื่อนๆเลยก็ add มาตรงนี้ถ้ามีข้อมูลดีๆผมมีหลายตอนเจ๋งๆที่บ้านเราข้อมูลยังเข้ามาไม่ถึงหรือยังไม่ทันเนี่ยเราจะมีข้อมูลดีอยู่เรื่อยๆนะครับ add เข้ามาถ้ามีเรื่องราวมันๆจะมาแชร์ให้เพื่อนๆครับโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอาจารย์